Hello สวัสดีค่ะ มาพบกับอ้อในช่อง Aorluck นะคะ วันนี้เรามาทำเมนูอร่อยๆกันค่ะ
เพื่อนๆคิดว่าอ้อจะทำเมนูอะไร มะขามป้อม บ๊วยหวาน บ๊วยเค็ม แล้วก็น้ำเปล่า มาทายกันค่ะเราจะล้างมะขามป้อมด้วยน้ำเกลือก่อน
อื่นนะคะ
เทเกลือลงไป เสร็จแล้วก็เทมะขามป้อมล้างให้สะอาดนะคะ นี่ ใส่ต้องล้างหลายๆน้ำหน่อยละเพื่อความสะอาด ขายถูกมากถุงละ10 บาท 2 ถุงนี้20 บาท จริงๆมันมีลูกใหญ่นะ ลูกใหญ่หาซื้อไม่ได้ ลูกใหญ่นั้นน่าจะแบบ ได้เนื้อมากกว่านี้ เดี๋ยวแช่ไว้สักพักก่อนนะคะ หลังจากที่แช่น้ำแรกเสร็จแล้วนะคะ น้ำเกลือเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเอามาล้างด้วยน้ำสะอาดอีกสักรอบหนึ่ง ผ่านการล้างน้ำเกลือแล้วก็น้ำสะอาดอีก2 รอบนะคะ แล้วเราก็จะมาทำ เฉลยค่ะ เมนูนี้คือเมนู มะขามป้อมแช่บ๊วย จริงๆอ่ะจะทำฝรั่งแช่บ๊วยนะคะ แต่ไปเห็นมะขามป้อมก็เลยนึกว่าเอามาทำมะขามป้อมแช่บ๊วยดีกว่า ก่อนอื่นนะคะ เราจะเทน้ำลงไปก่อน น้ำสะอาดนะคะ เทลงไป เสร็จแล้วก็เทบ๊วยหวานกับบ๊วยเค็มลงไป นี่บ๊วยหวานอ้อใช้ของยี่ห้อนี้นะ ดูในรีวิวมาค่ะ บ๊วยเค็มใช้ยี่ห้อนี้ วันนี้ซื้อได้ไซส์100 กรัมมาค่ะ อ้อจะใส่ทั้งหมดเลยนะ จะใส่ข้างล่างครึ่งหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวใส่ข้างบนครึ่งหนึ่ง อย่างละครึ่ง นี่ แล้วก็ใส่บ๊วยหวานตามลงไป หวานครึ่งเค็มครึ่ง เสร็จแล้วก็จะตามด้วยมะขามป้อม เขาบอกว่าสูตรเนี้ยประมาณสัก 2-3 วัน ถึงจะได้แบบเข้าเนื้อนะ ถ้ายิ่งอยากให้มันเข้าเนื้อเยอะๆ เราก็ต้องแบบว่าทิ้งไว้นานๆ ใส่ไปเรื่อยๆ จะพอไหมนะ หรือว่าต้องเพิ่มน้ำ เดี๋ยวต้องดูก่อน สงสัยต้องเพิ่มน้ำแล้วล่ะ มะขามป้อม 20 บาทได้ตั้งเยอะนี่ ไม่มีโถใหญ่อะเสียดาย พอละ เดี๋ยวจะ ให้พื้นที่กับบ๊วย ตามด้วยบ๊วยหวานค่ะ บ๊วยเค็มที่เหลือ เมื่อกี้เปลี่ยนโถนะคะ เพราะว่ามันใส่มะขามป้อมได้น้อย ก็เลยเปลี่ยนเป็นโถแก้วใบนี้ ใส่ได้พอดีเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝา อ้อจะทิ้งไว้สัก 2-3 คืนนะคะ นี่นะคะมะขามป้อมแช่บ๊วย อ้อแอบเปลี่ยนกล่องค่ะ เพราะว่าวันก่อนน่ะ โถแก้วนั้นน่ะมันดูจะเล็กไป ก็เลยเปลี่ยนมาใส่กล่องนี้ แล้วก็เติมน้ำนิดหน่อย โอ้ หอมบ๊วยมากเลยค่ะ ดู ดู มา เดี๋ยวเราจะลองชิมรสชาติ อันนี้แช่ไว้ได้ประมาณ 3 คืนค่ะ หอมกลิ่นบ๊วยอ่ะ เดี๋ยวดูว่ามันจะเข้าเนื้อหรือยัง ฝาดฝาดหวานหวาน ไม่ค่อยเข้าเนื้อเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวดองไว้ก่อน ดองเพิ่มอีก 2-3 วันค่อยมาชิมอีก มาค่ะ มาชิมมะขามป้อม 5 คืนแล้ว ดื้อๆ เห็นไหมเนี่ย 5 คืนค่ะ บ๊วยเต่งๆ หมดแล้ว ชิมดู เม็ดเล็กๆ ดีกว่าวันก่อน แต่มีความฝาดๆ อยู่บ้าง เดี๋ยวไว้สัก 10 คืน มาค่ะ 10 วันแล้ว ครบกำหนดเปิดมะขามป้อมแช่บ๊วยแล้ว เปลี่ยนสีหมดแล้ว เดี๋ยวลองมาชิมรสชาติกันค่ะ ใช้ได้ แต่มะขามป้อมเขามีความฝาดๆ ค่ะ กลิ่นบ๊วยก็เข้านะ รสชาติบ๊วยก็เข้า รสชาติดีเลยค่ะ สรุปแล้วประมาณ 10 วันนะคะ มะขามป้อมแช่บ๊วย ไปลองทำกันดูนะคะ มะขามป้อมแช่บ๊วย